สิ่งที่มั่นคงที่สุดคือการเปลี่ยนใจที่ฟุ้งซ่านให้เป็นใจที่สงบ นั่นแหละคือปาฏิหาริย์อันสูงสุด สี่ ทางรอดของประเทศและโลก ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์จากอนาคตยังถามว่า ประเทศของเขาซึ่งนับถือพุทธเป็นหลัก จะทำอย่างไรจึงเป็นที่พึ่งของโลก เป็นสถานเยียวยาจิตใจที่คนทุกศาสนามาได้โดยไม่ขัดแย้ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พุทธธรรมแท้มิได้บังคับให้ละศาสนาเดิม หากเป็นสัจธรรมที่มนุษย์ทุกผู้ทุกนามเข้าถึงได้ ศีลห้าและการฝึกสติ สมาธิมิใช่ของชาวพุทธเท่านั้น แต่เป็นมรดกแห่งมนุษยชาติ ถ้าชนชาติใดรักษาศีลห้าได้เป็นพื้นฐาน ชนชาตินั้นจักเป็นที่พึ่งของโลก ถ้าชนชาติใดฝึกสติและสมาธิได้จริง ชนชาตินั้นจะกลายเป็นศูนย์กลางแห่งการเยียวยา ผู้มั่งมีทั้งหลายมักแสวงหาทางลัดเพื่อดับทุกข์ ทางลัดที่แท้จริงมิใช่เวทมนต์หรือของขลัง ทางลัดคือการกระทำเหตุให้ถูกต้อง รักษาศีล ใจไม่รุ่มร้อน ฝึกสติ ใจไม่ฟุ้งซ่าน เจริญสมาธิ ใจตั้งมั่น อบรมปัญญา เห็นความจริง นี่แหละคือทางลัดที่แท้จริง ที่ไม่มีทรัพย์สิน เงินทอง หรือเทคโนโลยีใดมอบให้ได้